สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะธัญญาพาคุณผู้ชมมาเติมน้ำมันค่ะ เติมน้ำมันที่ปั๊มของ Costco วันนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าแถวยาวมากคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เริ่มต้นวิดีโอคลิปด้วยการเติมน้ำมันนะคะ การเติมน้ำมันในอเมริกาเนี่ยเราจะไม่มีเด็กปั๊มนะคุณผู้ชมจะต้องเติมเองนะคะบางที่ก็จะมีเป็นแคชเชียร์ นะคะแล้วก็เราไปจ่ายตังค์ที่แคชเชียร์แล้วเราก็มาเติมเอง แต่ส่วนปั๊มเนี่ยคือปั๊มของ Costco จะไม่มีแคชเชียร์นะคะ ทุกอย่างเราจะต้องอาใช้บัตรเครดิตนะคะกับบัตรสมาชิก Costco ไปก็คือธัญญาจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูว่า สินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ว่าราคาที่อเมริกาเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่ มันเหมาะสมกับค่าครองชีพไหมนะคะ เดี๋ยวธัญญาจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดู แล้วคุณผู้ชมลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างกับบ้านเรานะคะคุณผู้ชมธัญญาจะให้คุณผู้ชมดู กระทิงแดงจะไทยหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ แต่ว่าต้นกำเนิดมันมาจากประเทศไทยใช่ไหมคะกระทิงแดงราคาปกติที่เขาขาย สามสิบห้า แล้วเขาลดไปเจ็ดเหรียญก็เหลือ ยี่สิบเจ็ด ต่อจำนวนกระทิงแดง ยี่สิบสี่ ขวดนะคะ ถ้าจำความได้ธัญญาไม่เคยทานกระทิงแดงเลย น้ำอัดลมนะคะ สี่ ขวด หกเหรียญสามสิบเก้า ใหญ่มากๆ คุณผู้ชมเข้าไปดูพวกอ๋อ ไข่แล้วก็ นมนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าบ้านเราเนี่ยจะเป็นไข่สีน้ำตาลซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ที่นี่เนี่ยทั้งสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลเนี่ยคือไข่ไก่ทั้งคู่นะคะ แต่ว่าสีน้ำตาลเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นไข่ออร์แกนิกนะคะคุณผู้ชม ก็จะมีราคาที่สูงกว่าก็คือแพ็คนี้ ยี่สิบสี่ ลูก เจ็ด เหรียญนะคะ ไข่แบบนี้แพ็คนี้นะคะก็ ยี่สิบสี่ เหมือนกันคุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่ ก็ในราคาแค่ สามเหรียญเก้าเก้าก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แพ็คใหญ่ยักษ์ก็ราคาเก้าเหรียญห้าสิบเก้าอันนี้คือใหญ่มากจำนวนไม่รู้เท่าไหร่อ่ะธัญญาซื้ออย่างนี้เปิดประจำเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม หกเหรียญกับอีกเก้าเซนต์สองแกลลอนยักษ์แค่ไหน อันนี้เขาเปิดแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่ นี่ แกลลอนใหญ่ๆ นมที่อเมริกานี่ถูกมากนะ แล้วก็มีดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่อ้วนก็คือให้ทานนมอัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์ ยี่ห้อนี้เป็นที่ยี่ห้อที่ธัญญาโปรดปรานนะคะ แพ็คหนึ่งสามขวดก็เก้าเหรียญเท่านั้น นะคะ ทุกอย่างมาแพ็คใหญ่ๆหมดเลย มือนะคะ สิบสี่เหรียญเจ็ดสิบเก้าค่ะคุณผู้ชม มีทั้งหมดด้วยกัน สิบสองม้วน คุ้มตอนแรกหาซื้อไม่ได้เลยช่วงโควิดระบาด ตอนนี้เพียบ แล้วก็กระดาษชำระ ของที่นี่เยอะและคุ้มคุ้มจริงๆคุณผู้ชมมันจะมาในแพ็คใหญ่ก็จริงแต่ว่าซื้อแล้วคุ้มค่ะ ดูขนาดคุณผู้ชม ใหญ่ขนาดนี้ นี่นะจ๊ะใหญ่มากดาวนี่ราคา โอ้โหน้ำยาปรับผ้านุ่มมาเป็นกิโล มาเป็นแกลลอนยักษ์ๆอย่างเงี้ย เนี่ย ซื้อนี้ไปอันดีกว่าโคล็อกซ์ เอาไว้ใช้เวลาเสื้อผ้าสีเวลาสกปรก เนี่ยแกลลอนใหญ่ๆเช่นกันแปดเหรียญห้าสิบของใช้ในบ้านของจำเป็นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ใหญ่มากนี่คุณผู้ชมดู ของทุกอย่างที่นี่นะคุณผู้ชมถูกจริงๆถูกแล้วก็ยังลดราคาอีกอย่างถุงซิปล็อกเนี่ยดูว่ามันเยอะแยะขนาดไหนอะมันถูกมากคุณผู้ชม อ๋อสาเหตุที่อเมริกาขายของได้ไม่แพง ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากประชากรที่เยอะ กำลังขายขายได้จำนวนมากนะคะแล้วก็ขายด้วยราคาที่ยุติธรรม ตามหาสิ่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นสินค้าไทยแล้วก็ขายอยู่ที่ Costco อเมริกามานานมากละ ฉันอยากจะให้คุณผู้ชมดูว่าคืออะไร สิ่งนี้ค่ะเกี๊ยว ซี พี ค่ะคุณผู้ชมก็จะมาในแพ็คกล่องใหญ่ อ๋อ นี่ที่ เค เจ รีวิวในคลิปนะคะคือก็จะมาเป็นแบบนี้ นะคะ คุณผู้ชมดู ไก่ สี่เหรียญเก้าเก้าไก่ย่างที่นี่ถูกมากตัวเบ้อเริ่มเลยคุณผู้ชมขาดูสิคะนี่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 ตัวใหญ่ขนาดไหนดูฝ่ามือธัญญานะ น่าจะต้องบอกว่าแตงโมที่นี่เป็นแตงโมยักษ์ คือแต่ละลูกนี่แบบโอ้โหเขาก็จะขายเป็นลูกนะคุณผู้ชมลูกหนึ่งเนี่ย สี่เหรียญเก้าสิบเก้าห้าเหรียญ คุณผู้ชมดูสิคะ ใหญ่มากๆหนักมากลูกหนึ่งนี่เหมือนอุ้มเด็กหนึ่งคนนะคะคุณผู้ชมมะนาวถุงใหญ่แบบนี้นะคะเนี่ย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  แปดเหรียญแปดเหรียญพี่น้อง จะมีโซนที่ขายพวกเสื้อผ้าด้วยนะคะ เสื้อผ้าก็จะเป็นยี่ห้อต่างๆนะ ในราคาถูก เป็นบราแบบนี้เขาก็มีขายนะ เออสิบสิบสามเหรียญสองตัว โอ้ นิ่มๆ ใส่สบาย พวกนี้ธัญญาชอบซื้อ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네.
นี่เป็นอะไรที่น่าลองนะ
이 런 기분 설명
คุณผู้ชมดู สิบเจ็ดเหรียญ เก้าสิบเก้า สิบแปดเหรียญนะคะ แล้วเขาก็ยังลดลงไปหกเหรียญ เหลือแค่สิบสองเหรียญนะคะ ไม่รู้ว่าจะใช้ดีหรือเปล่า น่าลองมากๆ ปกติธัญญาซื้อเนี่ย อันเดียวอ่ะ สิบเหรียญนะคะ ที่ Target อ่ะ เหลือสามสิบ ดูเหมือนจะใช้ดี ธัญญาเชื่อเลยว่าต้องใช้ดี ยาสระผมของเกาหลีนะคะ
근데 왜 이런 생각을 하면서
โอเลสามอันต่อหนึ่งแพ็คในราคาสิบสี่เหรียญ โดฟนี่ก็สิบห้าเหรียญนะคะสามอันเหมือนกัน คุณผู้ชมค่ะธัญญาก็ขอแถมให้คุณผู้ชมดูนิดหนึ่งละกัน วิตามินที่ Costco เนี่ยเยอะมาก เรียกว่ามีทุกประเภททุกหน่วยทุก ทุกอย่างนะคะคุณผู้ชม
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah.
Hi วิตามิน เรียบร้อยการช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปเมาส์ต่อกันในรถ แล้วก็การซื้อของที่นี่การช้อปปิ้งที่นี่นะคะคุณผู้ชม เราจะต้องนำรถเข็นกลับไปเก็บที่ค่ะ ไม่ใช่ว่าจ่อมไว้ตรงนี้นะคะ เป็นการเสียมารยาทมากๆ เขาจะมีที่เก็บรถเข็นให้ เราก็จะต้องเอารถเข็นไปเก็บค่ะ เห็นไหมคะ จะเอามาเก็บที่จะน้อยคนมากที่จะเอารถเข็นจอดเอาไว้ แต่ก็มีนะคะ บางคนเขาก็ไม่เก็บเขาก็จะจอดเอาไว้เลย แต่ว่าธัญญาจะเก็บทุกครั้ง ถอดแมสไว้ข้างหลังแล้ว ล้างมือเหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้ว่าคนในอเมริกาเนี่ยจะฉีดวัคซีนกันไปเยอะมากๆแล้วนะคะ คนก็ยังใช้ การ์ดไม่ตก ยังต้องล้างมือเหมือนเดิม ยังต้องใส่แมสเวลาเข้าสถานที่เข้าอาคารนะคะ ที่อับๆมันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อโรคได้ แล้วก็ทางการก็บอกว่าวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ก็อาจจะไม่ต้องใส่แมสแล้ว เขาประกาศว่าจะไม่ต้องใส่แมสในวันที่ สิบห้า มิถุนายน คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านในครัวเรือนของจำเป็นในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องใช้เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยขายเท่าไหร่นะคะ ถอดแว่นที่อเมริกาเนี่ยขายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ธัญญาคิดว่าโดยส่วนตัวธัญญาเนี่ยธัญญาคิดว่า ค่าครองชีพที่เนี่ยโอ้ต้นไม้ โดยส่วนตัวเนี่ยธัญญาคิดว่าค่าครองชีพที่เนี่ยนะ ไม่แพงค่ะ จะมีแพงก็คือ ค่าบ้าน บ้านแพงนะคะ ค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์พวกนี้จะแพงแล้วก็ค่าแรงค่าซ่อมแซมต่างๆ ค่าประกันชีวิต พวกนี้แพง ค่าประกันสุขภาพ ค่าหาหมอ ค่าทำฟัน แพง แต่ถ้าเป็นพวก ใช้จ่ายทั่วๆไป ซื้อของเข้าบ้านช้อปปิ้งของเข้าบ้าน หรือไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ที่นี่ธัญญาถือว่าถูกนะคะ ถือว่าใช้ได้เลย เป็นราคาที่เหมาะสมกับค่าครองชีพที่นี่ค่ะ เพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำที่นี่เนี่ย ตอนนี้ธัญญาคิดว่า สิบหก เหรียญต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไปได้นะคะ คุยกันใต้คอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมค่ะ งั้นวันนี้ธัญญาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย